หึ บ่มีปีเฮ้ย
พยานไปแบบเป็นการต้องการนะ
โทรหา
เกี่ยวกันหยัง
ไอ้นายก็บ่ติด
ตัวให้นายบ่ติด
นอนน้ำกันเนี่ย นอนน้ำกันแน่นอนแน่
อยากถามเบิ่งปี
อยู่ป่าแหละ
นอน
แปะ
นอนน้ำกันแน่นอน
ตั้งแต่
อีแต่เสียต้อง
ตอนไหน
ไอ้คนหนาวต้องคนหนาวต้องคนหนาวกอดใครแน่
ได้ เป็นบ้าว่าเลยอะไรอะไร
เอ๊ะวันนั้นได้แจ็คหลอกวันนั้นได้แจ็คหลอก
เมืองลีด
คือได้อีก
ไม่ได้อีกกูอยู่สวรรค์ได้แจ็คหลอก
เฮ้ยอยู่ป่าเขาว่าท่านเปิดเผยออก YouTube มาให้ไทย
เอา
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีทุกคน
สบายดี
มาอยู่ปากซี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็
กันเสียงสั่นกันเสียงอันนี้นี่บอกเสียงรถยังมา
มาพบพอกับซองน้องรัต มื้อนี
น้องรัดสายกิ้น
เบาซุกเพิ่นมาหาส่วนไปแคมปิ้งปากซองพี่น้องเนาะ
ปากซอง
แต่อาจจะบ่ได้ไปดอก เวลา
ทักเบิ้ง
มีปีเข้าเพิ่นนะโทรหาอ้ายก็บ่ติด
ไปเถอะนะ
เพราะว่าปีนั้นจะมีแบบค่าใช้จ่ายบอก280,000
แต่ว่าเพิ่นว่ามีนักห้องไทย
มันมีนักห้องใดมีนักห้องคน
น้องไทยอ้ายยังก็ไอ้ตุ้ม
ฝั่งไทย ไอ้ดุย
ไอ้ดุยเสียงรับ
เอ้ยดุย เพิ่นมาห้องอยู่นี่เนาะเป็นอิหยังเขินนะ
ใจมันพอ โมเมนต์อันนั้นเนาะ
บอลเพิ่นลงนะ บอลเพิ่นลงลินนะ
แคมปิ้ง
ทงไว้โฮมสเตย์
ทงไว้
ส่งไว้โฮม
คันทรี
โฮมสเตย์ทงไว้
เป็นโฮมสเตย์เนาะ
โมเมนต์โฮมสเตย์
อ่ะ
เออกับโฮมสเตย์
ไปแคมปิ้งสามารถตั้งเต็นท์อิหยังได้เบิดพี่น้องเนาะ
มากับแคมปิ้ง สามารถไปกางเต็นท์ได้
บ่าวสุกเพิ่นชวนไปพี่น้อง
เพิ่นชวนแต่คนมีเต็นท์ทุกคนบัดผู้มีเต็นท์เพิ่นบ่ชวน
คำแสงกะหา คำแสงกะว่าหาก็มาฮอดวัง
เจ้ากะวิเด้
มาฮอดวังบ่ายนี่แหละคำแสงกะเพิ่นก็ชวนไป อยากไปอยู่พี่น้องเนาะ แล้วก็เมื่อยแน่แล้วก็อยากไปแน่
ไปเถอะนะ
พอเบิ่งซ่องอยากคือสิบ่ได้นอนเนาะ
พอนอนน้อยนึงอยู่ในรถนะนอนอยู่มัน
พี่น้อง
นอนบ่ได้ดอกมันแบบมันเสือบไปมาเสือบ
18 นาทีนี่บ่
มานะมันแล้วเราก็เลยบ้านแล้วก็เลยนะครับ
เดี๋ยวเลยเด้
มื้อนี้พี่น้องก็ เอาบอกไม่เลย คลิปจะเด้อ
<laughs> มื้อนี้ก็ดีใจเลยเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ได้เห็นหน้าผัวก็
คำแสงสื่อ คำแสงสื่อโทรศัพท์มาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้อง
กินนอนพัวติ
ก็
คิดฮอดแล้วเนาะคนมีผัว
สิพา
เจ้านี่เขาเสียจัง
เนาะ
เพิ่นไปซื้อเคส
ใส่เคสใส่
ซื้อ
อิหยัง
ครีมอิหยังหลายๆอย่างนี่แหละพี่น้อง
ฟิล์ม ซิลิโคน
บ่ฮู้ว่าอยู่ปากเซเพิ่นก็ สิแพงหรือสิถูกสิถูกหรือสิแพงพี่น้องไปเบิ่งอยู่แฟนซิมอลเด้อ
น่าจะแพง
คือเนี่ย
ซื้อเคสข้างๆมันนี่
เคสครีมติดอิหยังนี่แหละบ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง
เคสซิลิโคนน่ะ
โอ้
เดี๋ยวบ่ได้ใส่
ซ้ำ ซื้อมายังบ่ทัน
แพ้ ข่อยซื้อ เป็นพัน คือว่าแล้วมันออก
โอ้
ว่า
ตอนมันออกใหม่ๆเด้มันมีแต่เคส
ผู้ใส่มีแต่180,000เอง
มันมีตัวถือตัวแพ้เด้ไปเบิ่ง
เออ
นี่พี่น้องเดี๋ยวใช้ส่องน้องรัฐยังบ่ทันได้เห็นอันนั้นอยู่
นี่ ห่อไหวแล้วเฮ้ยฝากซื้อนี่ก็
ตกกระยาเนาะตัวนี้เนาะ
หา นี่แหละโอ้ยมาเจ็ดตัว
คุณได้ ห่อใส่
ย่านมันหวานเด้ทุกคน
อันนั้นเจียอีกเด้อ
ปากเซ่มีรถล่างถนนได้เด้อ
ว่า บัดจังซี่มันแย่งไปบ่ได้ไป หัว นี่เต็มอยู่บ่ได้
16 Pro Max พี่น้อง
ถือดีๆได้ตกแตกได้
อ้ายเพิ่นซื้อให้บ่แม่นคำแสงซื้อดอก
นี่กะ
อ้ายเพชรเพิ่นซื้อให้
เจ้าอันยืมเงินแม่ใช้ปาน
บ่บอกดอกตัวนั้นบ่บอกดอก ว่าหั่นแหละ ก็เลยได้แต่เครื่องมานี่แหละพี่น้องยังบ่ทันได้เคสก็บ่ทันได้แล้วก็พวก
ใช้ทรงใช้สาก หัวใช้สาก
ฟิล์มก็บ่ทันติด
ฟิล์ม กันแตก
อันหัวสายสากก็ยังบ่ทันมี
ของข่อยยังตก
ใช้ของ
เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดมันเรียบร้อยเนาะเพื่อว่ามัน
แตกได้เฮ้ย
กันไว้บ่ให้มันนั่นเนาะ
เออพอดีสิไปติดฟิล์มเลย
ป้า
ป้า ถ้ากระสือได้นี่
ซื้อเดือนก่อนนี่บ่แม่นบ่
เออ
มุนเลย
มันตก
ซื้อเบิ่งเอามานะ
อันนี้ก็16 Pro Max คือกันพี่น้อง
เพิ่นสีดำได้
เดียวกันแหละแต่ว่าต่างแต่ความจำเพิ่น
ของเพิ่นหนึ่งที่เดบายดิ
ไป เดี๋ยวจะพาเข้าไปแพทย์10 มอ
สบายดี
โต
มันยังค่าเบียกอยู่บ่ ซื้อซอยเขาเนี่ยขนมอ่ะซอยเหลือน้องแน่
อันละเท่าไหร่
เนาะ
อัน 10,000 กีบ only one เอาห้าอันเนาะ
แปล
โอ้
ห้าอันเฮารุดให้เอาห้าอัน ตั้งอัน support ซอยผลักดันให้กำลังใจเดียวเด้อ
สองอันเลย
โอเคเอาอะไรโอเค
สองอันถือเท่าไหร่
20,000 กีบ 20,000 กีบ โด
โอ้ย
ฟังภาษา
ยเขานึกว่าคนไทย
อ่า
นึกว่าไทยแลนด์นึกว่า from in Thailand เข้าใจเด้อ โดยให้มี
เบื้องแรกเขาก็ซื้อซอยจะอยู่
เขาจื้อเจ้าเขาจื้อเจ้าเจ้าซอยเขาเรื่อยๆอันค่อยฮู้แต่ว่าเขาจื้อหน้าเจ้าค่อยเห็นเรื่อยๆจะซอยเขาตลอดให้เจ้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน
ที่เห็นเขาอยู่ไหน
ได้ แห่งคือ
โอเค good luck เด้อ
โอเค ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเคสเบิ่งพิมพ์ของน้องรัฐว่าสิถึกหรือแพงเนาะสิมีหรือบ่เนาะ
ว่าสิไปแฟนซิปว่าสิไปแฟนซิปไปบ่
แฟนซิมอแฟนซิมอ
เฮ้ยอย่าหาแล้วเฮ้ย
ไปเปลี่ยนอันนั้น
ไป
ไปเปลี่ยนเคสเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์
ไปทุกคนฝากติดตามคลิป NongLat ในเด้อ NongLat ก็สิมีคลิปดีๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วสิบ่ติดเรื่องแล้วคลิปเฮา
ก็ไปกินอยู่แฟนซิปเลย มันก็มีผัดกระพงผัดกะเพรานั่น
สิบ่ติดเรื่อง ไป
ประมาณ3-4 โมงนี่แหละ
แดดมากนี่เลยแดด
แดดแดด
ก่อนนี่บ่ได้ อันนี้ครับ
ยังบ่ฮอดแต่เมืองไทยพี่น้องเมืองไทยฮอดแต่เรียหรอ
สนามกีฬาต่าง เขาเรียนเป็น
เมืองไทยแดดแดดเป็นแดดฮอนเป็นฮอน
เขาเรียนเป็นบอลดิกู
ไปแฟนชิปมอกัน
คนไหน คน
บ่
ธรรมดาหรือโปรแม็ก
โปรแม็ก
เป็นซิลิโคน
ตัวนี้เป็นของมาก ของโทรศัพท์เด้อแล้วก็ใส่งานได้โดนแล้วก็กันกระแทกได้ดี เอาแบบของมึงอ่ะ
โอ้ ซิลิโคนบ่มีแม่นบ่
โตอันนั้น โตเขาติดแบบอิหยังเขาเอิ้นนะแต่มันเหาะ
ไฮโดรเจลบ่
เออ
ไฮโดรเจลไม่ใช่สองสกีพันค่ะแต่ว่าตอนนี้เครื่องมันยังขาดเด้อ
ว่าท่านมี
แม่อีกประมาณที่หนึ่งที่ปลายเครื่องขาวค่ะ มีค่ะว่าแบบ
ติดฟิล์มอยู่บ่อยู่นี่
ติดคือกันค่ะมีฟิล์มมีกันแตก
งามอยู่บ่
ลองใส่ก่อนไหนเด้อ
เจ้ามากไว้แล้วเจ้าก็เอาตัว
ลองใส่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะมาถามก่อน อันนั้นเดยัง โอ้ใสบ่แม่น คิดว่า สีอัน
นี่ก็งาม สีขาวนี่บ่ได้มันสีเหลือง สีดำก็สวย
เอออันตัวเจ้าเจ้ามักเจ้าเอาตัวนั้น มีสามอันตัวนี้ก็โอเค ฮะ มันคือแพงแต่
เอา มันหลายนะดิมันแบบเป็นลาย เป็น250ตัวมันเป็นอันนั้นบ่มีเนาะอยากไคือของซาปูนะแต่ว่ามันแบบ ภาพแบบบางกล่องหน้าบ่เห็น
790 700 600แพงเว้ย เดี๋ยวให้น้องรัฐเพิ่นเลือกเบิ่งก่อนเนาะ
อันนี้มันเป็นสีใสแต่กับดอกกุหลาบ
แม่ลูกค้าแก้ลองมือก่อนกันไหนเด้อ
อ๋อเป็นสีแบบ เดี๋ยวลองใส่ งามอยู่บ่ งามอยู่บ่
จากน้ำเจ้าแหละ
เอา
เจ้างามเจ้าเก่า ซิลิโคนบ่มี แพงเนาะ แพงเนาะพวกนั้นเนาะ อันนี้เขาซื้อ200เด้นี่
แม่ บ่จะคือบ่ซื้อมาให้ข้อยแหน่ซะ ตัวนี้400ตัวไหนงามจ้ะบ่
บ่มันก็เบิ่งตามราคามันแหละ
ตัวนี้บ่
ตัวใดแพงมันงาม
ตัวนี้ก็งามแต่ว่ามันเหลืองว่ะ เอาตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้290
ตัวนี้คือแพงใช่ปะ
มันแพง สีนี่งามเลย190เอาตัวไหนทุกคนตัวนี้ก็งามแต่ว่าแพง <laughs> คือกันราคาเดียวกันเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนเดียวกันเด้
ตัวใดตัวนั้น เออเอาโหลดเอาตัวใดก็เอาโหลด เอาตัวนั้นแหละเขาจะเอาก็
ตัวมันถือ บอก
พอเขาได้อยู่ดอกซื้อบัดเดียวแล้วก็แล้วอันนี้มันจังนั้นมันก็อันนั้นมึงแต่
แพง
มันขี้หลายทั้งล่างก็ขี้หลาย
อันนั้นมันก็เปื้อนไว้คือกัน มาแรกอะคันได้ไปไทยก็จังซื้อไม้อันแบบอันนี้ ตัวนี้มันก็นุ่มมืออยู่เลยล่ะ จะลองจับดู นุ่มอยู่
นุ่มมาเลยมันจางๆซีนรังมัน
สีมันจาง
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเพิ่นรัดให้น้องเพิ่นเลือกก่อน
เออตัวนี้มันเป็นแหวน
ฮะโอ้ยขี้ลายอีเวน
ตัวนี้
งานเหนียวมาก ติดฟิล์ม ติดฟิล์มให้แน่ มีเคสไซส์บ่
อันนี้ซื้อมาบ่ถึงเดือนนี่แม่งมุนเลย
เคสไซส์มาให้ลองนะ
ห้องรุ่นได้หรอค่ะ
อัน16 Pro Max
แอนสมาร์ทดีไซน์ ลองใส่ก่อนไหน
เอากระเทียมใส่
งามนะ
ถ้าว่าไส้ด่วนก็มีคือกันเป็นไส้ด่วนเลยโรงงานของหาจะหาเป็นกี
แต่เคสไซส์มันบ่เหลืองว่ะ
เรื่องคือกันเด้อลูกค้าแต่ว่าตัวงานแบรนด์มันจะหล่นกว่าตัวงานทั่วไป
เรื่อง เรื่องน่าจะเท่กว่าผู้ชายใส่
เออเป็นก็ได้
เรียกกระโดดอีก ไม่
เอาเปลี่ยนมันออกเปลี่ยนแต่อันนี้ซะ
กันแตกลูกค้า
เออเปลี่ยนแต่กันแต่
กันแตกลูกค้าใช้หาแบบใดนี่มีฟิล์มหนากับฟิล์มใส
เอา
ถามว่าฟิล์มหนา85ฟิล์มใสมี45 89งานดีมีแสงกับหา215
เอา ขึ้นมามันคักกว่าว่ะ
ข้อยก็ยังสิลอง 215,000 คือกัน
ราคากลัวจะเป็นงานดีเลยค่ะเพราะว่า
แต่ว่าท่านติดบ่เนี่ย
กำลังสิติดจังเดียว
ถามว่าตัว215มันสิกันลำโพงบ่ลูกค้านี่
แม่นบ่
เพื่อบ่ให้ฝุ่นเข้าลำโพง
เอารุ่นแบบเก่าไงนะตัวนี้มันรุ่นอะไรวะตัวมันติดอยู่นี่แหละ
ตัวแบบ ฟิล์มใสลูกค้า215มันมีบอลบังลำโพง
โอเคเอาตัวนี้ก็ได้
สองเครื่องเลย
ตัวนี้ก็ 215วันนี้
เอา
แถมมันนี่นำบ่
<laughs>
รูดนะเนี่ย
ว่า แถม
เอาซื้อ
เออประมาณเขาสื่อมาสินะ
เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องรัดกับเบาสุกเพิ่นติดพิมพ์เนาะ ติดพิมพ์แล้วก็
เคส
ฮะ
เคสจะมาทำเลยบอเคส 790
อันเท่าไหร่ 700บ่หาหรือ400
700
ป้า
เอาตัวนั้นบ่ซะ ก็ค่อยทา
เอาโลดนะ
700,000จ้าเป็น700
700
700,000
บ้าอีหยังสิไป700,000
อ๋อแต่ยังบ่เชื่อ
นี่
ใจ
นี่700 บาท
ป้าไปขาย700,000เลยก็รวยแล้วเฮ้ย
ตัวนี้ก็งาม
นี่ตัวนี้ก็งามนี่
มันอันนั้น
อีหยังสิเจ้าทันทีว่ากินแล้วแหละบางอย่างกินแล้วแหละ
เด้มึงหิวข้าวแห้งดีตอน บูมาบูบับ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 อยู่
เคสเนี้ยตัวนี้บ่เวียนเอาตัวนี้บ่ มันใจสิบ่แววเกินนะ
คือเกินนั่นเลย ตัวนั้นก็ว่ามันอันนั้นก็ว่าอันนี้มันจะคึมๆโพด
ฮะ
ตัวนั้นก็เอานะสุดกันนะ
นะคะเดือน215,000เป็นเครื่องยังขายอยู่แม่จะเป็นของไฮซิลแสงเป็นงาน
เขาก็แวงไปเฮ้ยจัง
ครับ
ได้บอกว่า215,000เป็นขายเครื่องยังขาย
เบิด
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เป็น195,000เป็นงานไฮซิล เป็นงานดีกัน
บ่ได้บ่
บ่ได้เรื่อง เพราะว่ามันเสื้อของเรา
เอามีเงินจ่ายแล้ววะ
เงินเดือนแล้วก็ออก
ไม่เข้าใจ
ไหนออกมาเบิ่ง เรียบร้อยพี่น้องเบิดไป300,000กว่า
เกือบ400,000
บาซุกก็300,000กว่า
ฟังไว้ฟังไว้
คำแซงกะ บ่ได้เบิดคำแซงบ่ได้เสียบ่ได้ซื้อหยัง
ซื้ออันนี้เด้ บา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  เด้อได้
แบบเดียวก็ข่อยอยากได้นอนตอนไหนใหม่ๆ
เหงื่อแตก
โอ้แต่ผมบ่ฮ้อนบ่ไหว
จักหน้าที่เอาไป
โอ้
3 โมงครึ่ง
น้องรัดเอาเคสนี่เนาะ200 กว่าบาท ตัวนั้นให้มัน790 บาทแพงโคตร
ขี้หลายทั้งล่างเบิ่งทั้งขางามอยู่เบิ่งทั้งหน้า
ร้อยทั้งนั้นมันก็ผิวผู้หญิงมันก็แบบนี้แล้ว
มันใสมาก แต่ทางล่างมันเป็นแบบ
ผิวผู้เฒ่า
ดอกไม้แบบบ่อยากอันนั้นปานใดดอกไม้บ่สดชื่นดอกไม้บ่แจ่มใส
เออใส่ไปก่อน ถ้ามันเป็นสีบัวด้วยคือสิแพงเนาะ
บานนี้ถ่ายคลิปบานนี้ไป
เจ๊ถ่ายคลิปแล้ว
ทำสิทาย
ถ่ายเด้อ
ใครสอบเพนแรงสอบเพนแรง
เดียวก็ถ่ายแล้วเนาะ
ถ่ายเบิ่งบ่เบิ่งบ่จักถ่ายโลด
ดีก็ได้ของอันนี้
หัวนี่เช็ดอยู่บ่
สำคัญแหละ
ใส่ซ้ำนี่แล้ว
มันก็ต้องการแสงคือกันเนาะ
คือหลังเวียวสุก ฮะ คือนั่งเบียว
นั่นน่ะแต่คนบ่งาม
ก็ดังแบบ
บ่ได้เบียว
แล้วเบี้ยวๆยัง
บ่ มันเบี้ยวแห้งเลย
เอ้ยอยากนอนเด้
โลนี่
ตัวนี้ก็จำยุด
โอ้มียุดสต็อปนับอีกโอ้คือแอนดรอยมาได้บัดนี้
เออถ่ายกันกับของเจ้าแหละถ่ายคลิป
คล้ายๆแอนดรอยเนาะ
อย่าเปลี่ยนกล้อง นี่นาเฮียลีนเห็นบ่
คนหล่อ
สู้มัน
สู้เอาหู ก็ได้เด้กะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวออกเดินทางกลับห้องเฮาพุ่นแหละ ไอ้นายพี่นายกับซาลาดิโอก็โทรมาเนาะส่วนไป
ครับ
แคมปิ้งนำกันพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิไหวหรือบ่ไหว
ไปบ่ทันได้ล่องเต็นท์ซ้ำก็ไปล่องเต็นท์เลย
เต็นท์ก็ยังบ่ทันได้เปิดสด
อืม
มันก็มินคิวแต่ว่าบ่
ไปเปิดสดเต็นท์บ่
ก่อนอื่นก็ขอขอบใจหลายๆเด้อไอ้เพชรขอบคุณหลายๆเด้อที่
โอ้ย
เพิ่นซื้อโฟนให้น้องสาวเนาะ เพิ่นบอกว่าอันสิซื้อ
ปา
ทางอ้ายเพิ่นแหน่
เออก็ฟังแหละ
อันนี้โทรหากันมีแต่ว่าไอ้มาหุ้นส่วนได้ชื่อเลข
อืม
อ้ายน้องซุเพิ่น
แม่นบ่
เนาะแล้วซื้ออันเกือบถือของได้บัดใดก็ได้
หุ้นกันได้ งวดหนึ่ง7-8แสน
<laughs> อีหลีน่ะ
หุ้น ละแสนจะคิดเบิ่งสิเพิ่นหุ้นส่วนกันน่ะ
อ้าวก็เกือบขึ้น
เป็นตาทุกข์
เออมันต้องมีสักมื้อแหละ
คันคอยนี่คันได้เพชรส่งมาหาข้อยนะข้อยสิเก็บไว้เบิด แล้วข้อยสิบอกข้อยซื้อแล้ว
มาหาออกเด็ก มาหาออกเด็กตัวของเราซื้อเองเจ้าเงินอยู่ไหนล่ะ
ข้อยก็ซื้อสำพู10,000 5,000
ปาดมันหาเราอันนั้นเด้แต่ว่า
ข้อยสิได้เงินน่ะดอก
ถือคักๆแท้ มันต้องมีจักมือ
โอนเพื่อเฮาสิฮอดมื้อนั้นน่ะทุกข์ก่อน ไป
มา
ขอบคุณหลายๆเด้อบ๊ายบาย
ขอบใจอ้ายเด้อขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะไป
ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อทุกคน น้ำให้ดิ
มาไหมซี
นั่นคันสีป้าหันแหละ กะสิพากันกลับห้องพุ่นแหละพี่น้องไปหรือบ่ได้ไปก็ท่าเบิ่งอีกเทื่อ
ไปโดดนะโอ๊ยจะสิเนาะจะสิอยู่ยังอยู่ห้องนะบ่มีประโยชน์
มาบ่ทันได้นอนจ้ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้นอนเนาะนั่งรถ
ไปผู้ก็นอนอยู่พุ่น
เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้นอนเดี๋ยว
กระดินตาจะยิกเสือเลย
พูดไป
ภาพเดียวกัน
ใหญ่แท้
กามาแม่นบ่กามาแวะ พี่น้องว่าจังไดพี่น้องไปบ่ แต่ก็โอเคคันไปได้คลิป
จะว่ามันใครขับรถดิ
2คลิป2คลิป3คลิปคุณมั้ง2 3คลิปเป็นยังดีเฮาไปเฮาก็ได้
มันทางเดียวกันเลย
แต่ว่าอยู่ห้องมันก็บ่ได้คลิปแต่ว่ามัน
พอจะไปขับรถเองซะ
ก็เมื่อย
กินนาตี ให้น้องให้นุ่งกินน้ำแน่แค่ว่าตัวนี้
ไป พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
โทรหาเราหน่อยไหม
เดินทาง